มื่อวานเนี้ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น3เรื่อง สำคัญสำคัญทราบใช่ไหมครับ
ค่ะ อะไรบ้างอะไรบ้างเรา
คือเรื่องแรกก็คือ
ค่ะ
วันก่อนนี้ อาจารย์ปู่ผมเรียกอาจารย์ปู่นะ
อาจารย์ปู่คือใครคะ
อาจารย์ปู่ก็คือรองศาสตราจารย์พรเทพเทพปัญญานะครับอดีตคณบดีคณะ
อ๋อ
รัฐศาสตร์รามคำแหงนะครับพี่ปู่เนี่ย ผมเรียกอาจารย์ปู่เพราะแกว่าปกติแกจะไว้หนวดไว้เครานะครับ แล้วก็เราก็รู้จักกันในหมู่พี่น้องว่าแกเป็นนักวิชาการนะครับนักวิชาการรัฐศาสตร์
อ๋อ วันนี้อาจารย์ปู่ของพี่เนี่ยรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เราจะไปคุยกับตั้นในรายการเคลียร์ชัดๆนี่ตั้นเพิ่งเห็นหมายรายการมาใช่
พี่ปู่แกก็ <coughs> เป็นนักวิชาการ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เกษียณมาแล้วนะครับ หลังจากเกษียณจาก รามคำแหงแกก็ไปเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยการเมืองอยู่ที่สถาบันพระปกเกล้า เคยเป็นสมาชิกสธนะครับสมาชิก เทศมนตรีกทมมั้งใช่ไหม นะครับแล้วก็คง คือในบทบาทของแกเนี่ย แกก็เคย นำขบวนอะไรต่างๆนะครับ <coughs> แกก็ไปยื่นเรื่องต่อ ออมบุสแมน
ออมบุสแมนคือผู้ตรวจการแผ่นดิน
ผู้ตรวจการ ผมจะจำเป็นออมบุสแมนประจำคือผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาเนี่ย
ค่ะ
ได้รับเรื่องนะครับรับเสร็จปั๊บ <coughs> ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็มีการประชุมเหตุการณ์ที่2ก็คือ ท่าน <coughs> สมศักดิ์ สุวรรณสุจริตก็คือประธาน ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยได้ <coughs> นัดประชุมแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ ส่งเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่3เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ เมื่อวานนี้ได้มีนักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์ ต้องบอกว่าทั่วประเทศคุณตะ
ค่ะ
<coughs> ทั่วประเทศ112คน นำทีมโดยอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตร
อ๋อที่ออกค่ะ
ได้ออกแถลงการณ์
ค่ะ
ว่า เห็นด้วยกับหลักการที่อาจารย์ปู่เนี่ย นำเสนอก็คือ กฎหมายประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญ ดังนั้นมติ ของสภา ที่มันไปทำให้ ผลของการใช้รัฐธรรมนูญมีปัญหาเนี่ย ต้องถือว่าตกไป ก็ประเด็นที่เราคุยกันก็คือว่า ถ้ามันเป็นญัตติ ก็คือ มันก็แค่เป็นญัตติตาม ระเบียบว่าด้วยการประชุมรัฐสภา ซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์ ด้อยกว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับแต่เมื่อวานนี้ก็มี อดีตตุลาการรัฐธรรมนูญ ออกมาพูดบอกว่า ต้องแยกกันนะประเทศไทยมีอำนาจนิติบัญญัติอำนาจ ตุลาการอำนาจบริหาร แยกกันก็จริงฮะ แต่ว่า3อำนาจเนี้ย ผมยังยืนยันนะว่าความคิดของ พี่ปู่เนี่ยความคิดถูกต้องก็คือ ถึงแม้อำนาจประเทศไทยจะมีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนิติบัญญัติใช้โดยสภา นะครับบริหารใช้โดยรัฐบาลตุลาการใช้โดยศาลแต่3อำนาจเนี้ย แหล่งกำเนิดก็คือรัฐธรรมนูญ ดังนั้น ผมว่าจากนี้ไปคงกระพริบตาไม่ได้แล้วครับว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากรณีของมติของสภานั้น ไม่ชอบด้วยกฎหมายธรรมนูญก็เท่ากับว่าการลงมติในครั้งแรกนั้น ไม่ถูกครับ <laughs> ขอโทษการลงมติครั้งที่สองนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ถือว่าตกไป คุณพิธาก็ยังมีสิทธิ์ครับผมครับ
ใช่พี่ จะมีสิทธิ์เป็นแคนดิเดตใช่ไหมแต่อย่างนี้ค่ะพอ
ใช่ครับใช่ครับ
ผู้ตรวจการ เสนอเรื่องนี้ไปส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก็มันก็จะมีว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็อาจจะต้องมีการยุติการโหวตไง ยุติการโหวตนายกไปมันก็ทำให้เวลามันก็ใช้เวลาแบบ คือ <laughs> พี่เข้าใจตไหมเอ้าจะต้องยุติการโหวตแล้วยังไงจะยุติถึงเวลาไหนอ่ะเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนี่แหละพี่เลาะเข้ามาพอดีเลยกำลังอยากจะถามพี่เลาะเลยว่าการที่เรามีองค์กรอิสระมากมายเนี่ยตอนนี้นะคะที่ใช้อำนาจบางทีอำนาจเนี่ยล้นฟ้าเนี่ยสั่งให้ใครหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทั้งที่ยังไม่มีการชี้มูลความผิดเลยเขาผิดไม่ผิดให้หยุดไว้ก่อนสั่งยุบพรรคสั่งอะไรใน20ปีที่ผ่านมาแต่ว่าองค์กรอิสระเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดความไม่เข้าใจอ่ะพี่เลาะว่าไงอ่ะ
คือองค์กรอิสระเนี่ยผมว่า ดีมาก นะครับ แต่เพียงแต่ว่าการ ตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็นนั้น มันไม่ดี และก็ยังโชคดีที่มีนักกฎหมายออกมาท้วงติง เพราะว่าสมัยนี้เราอะไรอะไรเราก็ส่ง ให้องค์กรอิสระตีความ ศาลรัฐธรรมนูญตีความ แล้วเขาตีความออกมาก็ ไม่มีใครคัดค้าน ก็ยอมรับกันโดยดุษฎีภาพนะครับ แต่นี้ผมเองไม่มี ความรู้พอที่จะแสดงความคิดเห็น
ที่ตาตั้งคำถามไว้ตารู้สึกว่าพวกเราเนี่ยพวกเราก็คือไอ้คนที่กำลังทำเรื่องราววุ่นวายในบ้านเมืองเนี่ยมันไม่เห็นความสำคัญของเวลาเลยไงมันไม่ได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าเลยเพราะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเกี่ยวกับเรื่องของ ญัตติเมื่อวัน อันเนี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเขาก็จะต้องยุติการโหวตนายกไปก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเฮ้ยมันก็เสียเวลาไปอีกไหมคะ ใช่ไหมคะ
เขาต้องชะลออยู่แล้วคุณตะเพราะว่าถ้ารับคำร้องมาเสร็จปั๊บเนี่ย คือคำถามคือ27เนี่ยไม่น่าทันอยู่แล้ว นะครับ นั้น ศาลอาจจะออกเป็นคำสั่งให้เลื่อนการโหวตออกไป จนกว่าจะมีคำ <coughs> วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญนะฮะ <coughs> คือผมคิดอย่างนี้มันก็ยังดีกว่าเราไปโหวตแล้วก็เจอเกมซ้อนเกมเหมือนกับอย่างที่เจอกับคุณพิธามาสมมุติถ้าคุณเศรษฐาเจออย่างคุณพิธาอีก คุณเศรษฐาก็ไม่สามารถที่จะ โหวตรอบสองได้นะคุณตะถูกปะ ในเมื่อ มติญัตติของสภายังใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ ก็เท่ากับว่าสิ่งเดียวที่ทำได้ดีที่สุดขณะนี้คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าการโหวต ในการ ลงมติครั้งที่สอง ในการที่บอกว่าถือเป็นญัตตินะครับไม่ใช่เป็นวาระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้จะมาแก้ปมทั้งหมดเลยครับครับผม
พี่ใหญ่ครับขอโทษครับพี่ใหญ่ครับ ข้อบังคับการประชุมครับพี่ข้อบังคับการประชุม
ข้อบังคับการประชุมใช่ครับใช่ครับ เนี่ยครับเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากต่ออนาคต ของบ้านเมืองเราเลยขณะนี้นะครับในการพิสูจน์ว่าตกลง การวินิจฉัยของรัฐสภา กับ การ <coughs> ผลบังคับใช้ของกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นอย่างไหนมันมีศักดิ์เหนือกว่ากันซึ่งผมก็มั่นใจว่าถ้าผมเข้าใจผิดนะ อันนี้ผมขออนุญาตฟันธงส่วนตัว ถ้าผมเข้าใจผิดผมว่าตำรารัฐศาสตร์ในโลกนี้ นะครับไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะที่เราเรียนมาเนี่ยต้องฉีกทิ้งให้หมดเลยครับว่าเหนือกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญก็ยังมีมติของรัฐสภา ต้องเปลี่ยนตำราใหม่เลยนะครับคุณตะ พี่บลงครับ
คุณเบญชมบอกว่าเหนื่อยใจกับประเทศนี้ค่ะปลงไง ก็ตอนนี้นะก็มีนักวิชาการบางส่วนบอกว่าท่านประธานวันนอร์เนี่ยท่านจะต้องรับผิดชอบเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องที่ มีปัญหายติไม่ยติเนี่ยประธานวันนอร์สามารถใช้อำนาจในการวินิจฉัยได้ไงไม่ควรจะลากมาจนมีการลงมติแล้วก็ทำให้เสียงแพ้ทำให้เป็นเรื่องแบบนี้อ่ะเพราะว่าถ้าส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ว มีการวินิจฉัยอะไรที่มันผิดไปจากวันนั้นอ่ะมันก็ต้องกลับมาเริ่มกันใหม่ใช่ป่ะ เหมือนกับว่าวันที่ทะเลาะกันทั้งวันนะในเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ยเวลาวันนั้นนี่มันสูญไปเปล่าๆเลยนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่เห็นความสำคัญของกฎหมายไม่เห็นความสำคัญของเวลาเลยไง
พี่ตาครับขออนุญาต
ค่ะ
นิดหนึ่งครับพี่ตา
เอาเลยเยอะๆเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าคือเท่าที่ สลับข่าวมาเนี่ยพี่ตาคือผมเข้าใจอาจารย์วันนอร์นะ คือทุกคนน่ะพี่ตามันไม่รอบรู้ทุกเรื่องตอนเนี้ยอาจารย์เนี่ยเห็นว่าปรึกษาฝ่ายกฎหมายของรัฐสภานะ7คนนะฮะฝ่ายกฎหมายรัฐสภา7คน5คนเนี่ยบอกว่า ให้อภิปรายและโหวตอีก2คนบอกไม่จำเป็น ท่านประธานเนี่ยสามารถใช้ดุลพินิจท่านประธานได้เลย นะครับตอนนี้ความเป็นประธานเนี่ยคนกลางเนี่ย มันไปข้างไหนมันโดนด่าทั้งคู่อะนะฮะผมคิดคือท่านก็เชื่อฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาก็บอกว่า ใช้วิธีนี้ก็คือให้อภิปรายแล้วโหวตนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยก็ท่านก็รับ รถทัวร์ไปเต็มๆหลายคันเหมือนกัน
คือ
นะครับ
ผมเห็นด้วยกับพี่แจ็คนะเพราะว่าจริงๆแล้วใน บุคคลที่ทำหน้าที่ให้กับบ้านเมืองเนี่ย การตัดสินใจแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆมันคงเป็นบุคคลคนเดียวไม่ได้ดังนั้นองค์คณะไม่ว่าจะเป็นทีมกฎหมายทีมยุทธศาสตร์ทีมวางแผนจะต้อง standby เพื่อที่จะ หาข้อยุติทีนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ฮะผมคิดว่า มุมมองของกฎหมายเนี่ย ของประเทศไทยมันมีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า กรณีของหลายๆเรื่องเนี่ยมันต้องใช้การวินิจฉัย มันจะต้องเป็นการวินิจฉัยพอเป็นการวินิจฉัยเนี่ยก็เท่ากับว่าคนที่วินิจฉัยเนี่ยต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองวินิจฉัยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก คือ สังเกตไหมฮะว่า ประเทศไทยเนี่ยอะไรๆก็ต้องตีความพี่แจ็ค ใช่ไหมมันต้องตีความทุกอย่างมันไม่ต้องตีความไม่ได้เหรอการเขียนให้ชัดๆเลยไม่ได้เหรอยังไงนะครับถ้าการเขียนให้ชัดก็เท่ากับว่าอาชีพทนายความก็จะไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญแต่บ้านเราเนี่ย อาชีพทนายความนี่มีความสำคัญมากๆเลยนะเพราะมันต้องตีความทุกอย่าง ดังนั้นกลับมาเรื่องนี้ครับถ้ากฎหมายเขียนว่ามันเป็น ประธานสามารถใช้คำวินิจฉัยไปได้จริงๆทำไมคุณไม่บอกว่าไม่มีกฎหมายใดๆมันอยู่เหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่มีมติหรือระเบียบว่าด้วยการประชุมใดๆของในประเทศไทยเนี่ยอยู่เหนือกว่ารัฐธรรมนูญ คือถ้า วิเคราะห์พิจารณาแบบนี้มันไม่มีทางที่จะใช้มติในวันที่13ที่ผ่านมาได้อยู่แล้วครับ ครับ19ที่ผ่านมาได้อยู่แล้วครับ
พี่ใหญ่ครับ ในแง่กฎหมายอะพี่ กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันใหญ่สุดอยู่แล้ว นะครับรองมาก็เป็นพระราชบัญญัติที่ออกโดยสภาแล้วก็ต่อมาเป็นพระราชกำหนดนะฮะไอ้ข้อบังคับการประชุมเนี่ยมันอยู่อันดับ7พี่ใหญ่ นะฮะมันอยู่อันดับ7เลยนะครับผมอันนี้ถึงอาจารย์นิติศาสตร์หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยออกมาพูดคืออันเนี้ยนักกฎหมายทุกคนที่เรียนกฎหมายมหาชนมาเนี่ยก็รู้อย่างนี้หมดครับพี่ใหญ่ครับ
ถ้าจะสังเกตท่านจะเห็นว่าผมเองไม่ค่อยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่อง ที่เป็นปัญหาของชาติบ้านเมืองอยู่ แต่ว่าเมื่อวานมีคนโทรศัพท์มาถามผม ก็ พูดในสิ่งที่เราเข้าใจก็บอกคุณดำรง อำนาจสามอำนาจในประเทศไทยเนี่ย อำนาจ <coughs> นิติบัญญัติก็เป็นเรื่องของสภาใช่ไหมสภามีอำนาจ ให้สภาใช้อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจตุลาการก็ให้ใช้ทางศาล ก็ศาลมีอำนาจอำนาจบริหารก็เป็นเรื่องของรัฐบาลไป เขาก็มาถามว่าแล้วก็ทำไมการที่จะเลือกนายก หรือการที่จะทำอะไรในสภาเนี่ยมันเป็นเรื่องของนิติบัญญัติ แล้วทำไมเรามาต้องมาวุ่นวายอยู่ด้วยอำนาจศาล ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาสั่งอย่างโน้นอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรนอกจากรับฟังแล้วก็เอามาคิดนะครับ อันนี้ก็
ตอบคำถามได้ครับพี่ดำรงครับ คืองี้ฮะเนื่องจากผมเองผมก็เป็นนักรัฐศาสตร์คนหนึ่งละ <coughs> ตำราที่เรียนเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าแม้ว่าจะมีประเทศไทยเนี่ยมีอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนิติบัญญัติบริหารตุลาการ แต่ว่า เพื่อไม่ให้มันเกิดความสับสนหรือเกิดการจะต้องชี้ขาดเนี่ยเขาก็เขียนกฎหมายไว้ให้มันถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติกับบริหาร นะครับแน่นอนฝ่ายนิติบัญญัติสามารถถอดถอนฝ่ายบริหารได้ หรือฝ่ายตุลาการเนี่ยต้องแต่งตั้งโดยฝ่ายบริหารบวกกับ จะต้องเอาฝ่ายนิติบัญญัติมารับรองนะครับรัฐสภาต้องรับรองด้วยใครเป็นประธานศาลฎีกาอะไรต่างๆก่อนที่จะนำทูลเกล้า โปรดเกล้าแต่งตั้ง มันก็จะเป็นการถ่วงดุลกันแต่ยังไงก็ตามนะฮะไอ้สามอำนาจเนี้ยมันเกิดได้มันจะต้องมีกฎหมายรัฐธรรมนูญดังนั้นสามอำนาจนี้มันเกิดขึ้นเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้ ดังนั้นถ้าไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญสามอำนาจนี้ก็จะไม่มีความหมาย ก็เท่ากับว่าวันนี้ที่อาจารย์นิติศาสตร์นะครับอาจารย์ปูเอง รองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญานะครับรวมทั้งคณะที่เอาไปยื่นตุลา ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับตอนนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญผมว่ามันเป็นวิธีการที่ชอบแล้วครับแล้วผมคิดว่า เรื่องนี้มีประเด็นแน่นอนครับ ในผลที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองเราครับครับผม
ผมนึกขึ้นมาได้ขอเล่าให้ฟัง ตอนที่ผมเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ เรียกรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็มีนักกฎหมาย เอาเป็นว่าสุดยอดของประเทศเนี่ยท่านก็บอกกับผมว่าดำรง รัฐธรรมนูญน่ะมันคือกฎหมายและเป็นกฎหมายสูงสุดและด้วยไม่ต้องไปเรียกกฎหมายรัฐธรรมนูญหรอก เรียกคำว่าแค่คำว่ารัฐธรรมนูญก็พอมันก็หมายถึงกฎหมาย และเป็นกฎหมายสูงสุดด้วย นะครับ อันนี้ ผมไม่ใครจะเรียกกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เรียกไปแต่ว่า ผู้รู้เนี่ยท่านได้มีเมตตา ท้วงติงผมว่าไม่ต้องเรียกกฎหมายรัฐธรรมนูญ ให้เรียกรัฐธรรมนูญอ้างรัฐธรรมนูญเลยว่าทำอย่างเนี้ย ขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ต้องพูดขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะคำว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดอยู่แล้ว อันนี้ เล่าสู่กันฟังครับ